บางทีโลกเราอาจมีเรื่องลี้ลับ ที่เราไม่รู้อีกเยอะก็เป็นได้ แน่นอนว่าคนเราเกิดมาพร้อมกับสิ่งเหล่านี้ แต่ทว่าบางเรื่องมันก็พูดยาก ถือซะว่าสำหรับคลิปในวันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ ก่อนชมฝากคนละ1ไลค์ให้ทีมงานแอดด้วย สำหรับวันนี้ใครที่จิตอ่อนอย่าดูคนเดียว เตรียมหลอนได้เลย ที่ทีมงานเราได้นำมาให้ทุกคนรับชมในวันนี้ กับคลิปผีหลอกชาวบ้านหลอน เหตุการณ์เจ้าหน้าที่ป่าไม้ถ่ายติดวิญญาณคนแก่ โดยคลิปน่ากลัวนี้เกิดขึ้นในตอนกลางวันแสกๆในมาเลเซีย ดูเหมือนในคลิปเขากำลังถ่ายคลิปชายคนหนึ่ง ก่อนที่กล้องจะถ่ายติดคล้ายคนแก่ เดินอยู่กลางป่า ที่เดินผ่านพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว ขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆ จนกระทั่งคนแก่ดังกล่าว หายเข้าป่าไป แต่พวกเขากลับไม่สัมผัส หรือรู้สึกอะไรเลย ที่หลอนไปกว่านั้นก็คือไม่มีใครเห็น น่ากลัวมากเลยทีเดียวครับ ขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆนะครับ มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งว่ากันว่าคนแก่ดังกล่าว เป็นผี โดยพวกเขาเพิ่งรู้ว่าติดผีหลังเปิดคลิปดูที่บ้านแล้ว ทำให้พวกเขาเกิดความรู้สึกตกใจ ซึ่งพวกเขาพยายามดูหลายรอบมาก ก็ยังขนลุกอยู่ดี เหมือนคนในคลิปนั้นเป็นแค่เงาโปร่งแสง หรือลักษณะลุงเสื้อขาวที่เดินได้เร็วมาก ทุกคนล่ะครับคิดว่าคืออะไรกันแน่นั่น ซึ่งหากสังเกตดูให้ดีๆ ในช่วงท้ายๆ เหมือนหายวับไปอย่างเร็ว ทุกคนล่ะครับคิดว่าเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติหรือไม่เนี่ย สามารถบอกกันได้ ชายโดนผีหลอกในออฟฟิศ สำหรับคลิปน่ากลัวนี้ โดยเป็นคลิปในกล้องวงจรปิด ที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า บางทีของอาจจะขยับได้ในตอนที่คุณอยู่คนเดียว จากในคลิปนี้จะเห็นได้ว่ามีชายคนหนึ่ง ที่นั่งทำงานอยู่ลำพังในยามค่ำคืน ไม่นานจากนั้นจู่ๆลังกระดาษที่มีของอยู่ภายใน ย้ายมาเอง จากที่ที่มันอยู่ หลอนมากเลยทีเดียวครับ ขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนชายคนนั้นเนี่ย เขาเอะใจรู้สึกลังเลอยู่พักใหญ่ แต่อาการขนลุกมันทำให้เขาตัดสินใจรีบวิ่งไปบอกเพื่อนๆที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เจอแบบนี้ก็หลอนเหมือนกันนะแอดว่า เขารู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไร เขาโดนผีหลอกงั้นหรือ ก็บอกกันได้ หน้าผีโผล่อยู่หลังประตู สำหรับคลิปนี้ดูเหมือนเจ้าของคลิปแทบช็อก ติดอยู่ในห้อง เหมือนประตูได้เปิดออก แต่ยังไม่สุด ซึ่งสามารถมุดหัวเข้ามาได้แล้ว ค้างอยู่แบบนั้น ปรากฏใบหน้าที่แสยะยิ้มแจ่มใส แต่ตาหลืบพูดจาภาษาแปลกๆน่าขนลุก ขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆนะครับ นี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย
Allah Allahu Akbar.
น่ากลัวมากเลยทีเดียว ซึ่งก็ไม่รู้ เป็นการจัดฉากหรือเปล่านะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมบอกกันด้วย
Allah
คลิปน่ากลัวสุดๆนี้ เขาว่ากันว่าหญิงสาวรถเสียอยู่ข้างทางอยู่อย่างโดดเดี่ยว ในยามค่ำคืนบริเวณถนนเปลี่ยว ปรากฏว่าไม่มีสัญญาณมือถือ เจ้าตัวตกใจกลัวเป็นอย่างมาก ไม่นานจากนั้นเธอก็เจอเข้ากับบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เธอร้องไห้โดยความหวาดกลัวสุดขีด ขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆ ว่าสิ่งที่ปรากฏในคลิปนี้เป็นผีหรือไม่ โดยในคลิปนะครับ ดูเหมือนคนที่ขาวทั้งตัว และผมก็ยาวมาก ก่อนจะกลายสภาพ ที่เต็มไปด้วยเลือด คล้ายกับศพเละ ร่างเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างน่าขนลุก อย่างไรก็ตามสำหรับคลิปนี้ยังไม่รู้คำตอบว่าเป็นการแสดงหรือไม่ แต่บางคนก็เชื่อว่าเป็นคลิปตัดต่อ ทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไร สำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงก็เป็นได้ เห็นชัดจนน่าขนลุกเลย ความเชื่อที่ว่ากันว่ามีชาวเมืองลับแล หรือกลุ่มคนลึกลับ ซึ่งอยู่ในอีกมิติหนึ่งกับเรา ซึ่งชาวมาเลเซียเชื่อว่ามีจริงๆ ซึ่งกลุ่มคนกลุ่มนั้นจะแต่งตัวขาว และจะปรากฏตัวให้เห็นเฉพาะคนที่มีวาสนา โดยเหมือนกับคนไทยเช่นเดียวกัน ที่เชื่อว่ามีชาวเมืองลับแล ซึ่งเหตุการณ์นี้เขาเชื่อว่าเป็นการปรากฏตัวของคนเมืองลับแลอยู่ในมาเลเซีย ที่อยู่ในมาเลเซีย ซึ่งเขาตกใจกลัวมาก อยู่ไม่ไกลจากบ้านเขานัก ปรากฏตัวกลางวันแสกๆ ลักษณะเป็นคนเพศหญิง ในวัยแก่แล้ว เห็นชัดว่าเป็นร่างโปร่งแสง แม้ว่าเวลานั้นเป็นช่วงกลางวันแสกๆ แสงแดดสาดส่องมาอย่างเต็มที่ ขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆ น่ากลัวมากเลยทีเดียว
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. الله لا إله إلا
ก่อนที่เขาจะตัดสินใจรีบวิ่งไปบอกคนอื่นๆ และอย่างที่กล่าวมา เขาจะแสดงให้เห็นเฉพาะบางคนที่มีบุญวาสนา จากนั้นพวกเขามาดูอีกที มันก็หายไปแล้ว ซึ่งสำหรับเรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ถ้าเป็นเรื่องจริงก็หลอนเอาเรื่องครับ โดยชาวเน็ตต่างก็วิจารณ์กระหึ่ม บางคนก็ว่าเป็นผี บ้างก็ว่าจัดฉาก ทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ ฝากบอกกันด้วย และอย่างไรก็ดี สำหรับคลิปในวันนี้ ก็คงมีเพียงเท่านี้ ที่ทีมงานเราได้รวบรวมให้ทุกคนรับชมกัน ไว้เจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ